เมือ่อรวบรวมใจความแล้วเทศตัวสติเป็ใหญ่ในที่ใดทั้งหมดที่ในสราย,ยที่ดกท่าแสดงไว้ที่ใดทั้งหมดรวมความลงสติตัวเดียวเราก็เคยพูดอยู่แม่มีสติตะตังเคยพูดกันอยู่ทำอะไรต้องทั้งสุดขือสติกับปัญญา มาด้วยกันนี่ในทางพุทธศาสนาเมื่อรวมแล้วเอาสติเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นพุกคนเมื่อฝึกฝนอบรมสมาธิภาวนารมศาสนาอย่าลืมตัวสติตออ้ย่าลืมสตินั้นให้ตั้งมัน่น สตินั้นให้พร้อมอยู่เสมอทุกเมื่อเมื่อสติพร้อมอยู่เสมอแล้วตัวปัญญาเกิดจากสตินั่นแหละปัญญาคืออะไรคือรู้ตัวเห็นตัวอยู่ทุกเมื่อคิดดีคิดชั่วอยากละเอียดเห็นตัวอยู่ทุกเมื่ออันนั่นแหละปัญญาปัญญาที่กว้างขวางไม่จะ พ่วงไว้เท่าไหร่ก็ดีก็มารวมอยู่ที่ตัวสติตัวนั้นถ้าสติไม่มีเสียแล้วปัญญาก็จะไม่เกิดเกิดก็ไม่รู้ปัญญานั่นคือสิ่งสารพัดทั้งปวงมดที่มากระทบจิตเกิดความรู้สึกน,นั่นตัวปัญญาถ้าหากสติไม่มีเสีแล้ว รู้สึกขึ้นก็ไม่รู้ตัวไม่ทราบว่าอะไรต่ออะไรแะไม่รู้สึกตัวสตินีนจึิงเป็นหลักสำคัญเมื่อพระพุทธเจ้าเทศนนายสงสาวกทั้งหลายฟังเทศถึงที่สุดคือว่าพระที่มาฟังเทศพุทธเจ้า เทศถึงที่สุดคือหมายความถึงมรรคผลนิพพานที่สุดจะคือสติตัวนี้แหละแต่หากว่าผู้ทำนั่นอ่ะจะถึงหรือไม่ถึงนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเึงเทศนาว่าเทศาให้ฟังว่าเทศถึงที่สุดแล้ว มดทนี้เรื่องศาสนามัตัวสติตัวแ้วกับมดทน,น์ที่จะเป็นไปได้่าประเยจะเท่าไหร่ก็มันอยู่ที่ตัวของเราอย่างเราตั้งสติคำนดกายของเราพิจารณาอยู่แน่วแน่ยสติแน่วแน่่นะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตก่อนนะพูดถึงเรื่องกางก้วยพิจรารณากายนี่จนเห็นกายสักแต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์ตัวตวนบุคคลเราเขาคำที่ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวต,วตวนหรือบุคคลเราเขานะั่นคำหน้าสจจติตัวเดียวสติแน่ๆลงไปแล้วพิจรารณาลงไป ไม่ให้ไปที่อื่นไม่ใช่สัตว์จริงๆไม่ใช่ตัวตนเนีจริงแล้วเ,เขาไายทั้งนีน้ไม่ใช่ทั้งนั้นเป็นสภาวะอันหนึง่งซึ่งเกิดมาซึ่งก่อขึ้นมาแล้วสลายไปก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วก็สลายไปไม่มีอะไรเหลือหรอคนเรา หรือสัตว์ทางทวงมดก็เหมือน,นกันไม่มีสาระอะไรด้วยยังเกิดขึ้นมาทนทุกข์ทรมานอยู่ชั่วคู่ขณะหนึน่งแล้วก็ดับสลายไปสลายไปสู่สภาพเดิมเข้ามาคือดินน้ำไฟลมัวงเรานี่ออกมาจากดินน้ำไฟลมสลายก็เกิดเป็นดินน้ำไฟลม เท่านั้นหมดเรื่องใคจะทำอะไรใคจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะแคสลายไปเท่าเก่ามันสลายไปอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอะไรได้ครับไม่ใช่สัดซัดก็ไม่ใช่งถ้าเป็นอยู่อย่างนั้นบุคคลตัวตนแล้วเ,าเขาก็ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นไม่ใช่ทั้งนั้นเป็นสภาวะนหนึ่งของมันต่างหาก ที่เกิดขึ้นมาที่เรียกว่าแขนขาหูตาจมูกร้นกายอันนั้นสมตญญตม,ตสมติญันยัดยติดสมมติมัญญัดเหล่านี้แหละจึงไม่เห็นสภาวะเมื่อละสมมติันญ,ญัิเหล่านี้แล้วจะเห็นสภาวะเป็นขึ้นมาแล้วจะสลายไปอย่างนั่นจึงว่าไม่ใช่สัตว์ตนบุคคลของเขา อ่านพูดถึงตอนนี้ถึงวิปััสนาเรียกว่าปัสนาแครานี้คนที่จะเห็นเท่ยนั้นไม่เหมือนกันจะเห็นจริงลงอย่างนั้นหรือไม่อยู่ที่สติถ้าสติเราแก่กล้ายังจริงลงไปกว่านั้นอีก เห็นเฉพาะส่วนตัวพูดไม่ถูกบอกไม่ได้ของนั้นไปนจักไม่ใช่ข็งตนเองที่สมมติปมญ,ญาติเป็นเะ่เ็ื่อนเวทนาความเสวยทุกสุขต่างๆอะไรเป็นคนเสวย ตายไม่ใช่สุขทุกข์แท้ที่จริงคือใจเป็นคนทุกข์คนสุขใจคนเดียวเท่านั้นถ้าไม่มีใจแล้วคนตายไม่รู้สึกอะไรหรอกถ้ามีใจแล้วก็รู้สึกใจตัวนั้นเนี่ยเป็นคนเวยสุขเวยทุกข์ดีชั่วยาละเอยียด อยู่ที่ใจอะนะใจก็เช่นเดียวกันสเสวยแล้วก็เกิดขึ้นมาสเสวยดับไปสเสวยขึ้นมาอันนี้อันนี้แล้วก็ดับไปอันอื่นก็้ามาสเสวยใหม่อีกเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นเดียวตลอดเวลาความสเสวอยอะนั้นดับไปเป็นอะไรไม่ทราบเป็นอะไรหายไปจาก อย่างสมมติแต่เดียวนี้แหละความเมื่อยความหิวความหอยความกระหายอยากน้ำเจ็บมึนต่างๆหรือความทุกข์ต่างๆที่เป็นมาแล้วมันไปไหนเวลานี้ไปไหนมันไม่มีเวลานี้มันเกิดมาแล้วดับไปแล้วจะโนูน่น แต่นยนะเดีวเมื่อวานเมื่อคืนนี่นคุณเกิดมาแล้วกระดับไปแต่คุณ่อนจะมานนี่ก็เกิดมาแล้วกะดับไปอยู่เดียขณะนี้ความสุขความทุกข์หรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ถ้าเวยแล้วก็ดับไป,ด,ด,ได,ด,ด,บไปดับไปไปไหนครับไม่ทราบตัวใจตัวน,นั้นเป็นของยึด นก็นค sure ่ดเกิดขึ้นมาถ้าใจตอนนั้นเน่ย็ึดไม่เกิดนั่นจริงว่าไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาไม่มีตนมีตัวเลยเวทนาหาสาระไม่ได้จิตอันนี้ว่าถึงเรื่องจิตถ้ามีตัวมีตนอยู่งน ความคิดความนึกเรียกว่าจิตคิดนึกสงสัยในที่ต่างๆปรุงแต่งอามีต่างๆเรียกว่าจิตคิดนึกปรุงแต่งไม่มีตัวนีตัว้าราากดเกิดขึ้นภายในบอกใครก็ไม่ได้รู้โดยใจของตนเอง คิดมากคิดน้อยคิดหยาบคิดละเอียดจะคิดในที่ใดแปลว่ามดปรุงแต่งในที่นั้นแปลว่าม,มันปรุงไว้าจากไหนมันปรุงจากความยึดความถือมันหายไปอยู่ไหนแตตั้งอยู่ไหนไม่มีที่ตั้งมันก็หายสิหายสิ่หายวัยตถุไปไหนนะนั่นงนัะจิตตรงไหน มันหายไปไม่มีเลยมันทนั้งมีอยู่นันเนีลยแต่มันกากฏคือมันไปไปย,ยึดยิยงว่าจิตนั่นเน่ะเป็นอาการของใจใจจะมีตัวหนึ่งอยู่เป็นประธาน,นยถ้ามันมีประธานเ็จแล้วมันก็ไม่มีกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีประธาน คือตัวใจผู้รู้สึกตัวใจแต่ว่าไม่คิดไม่นึกจะมีความรู้สึกอีกใจคิดนึกเป็นอาการของจิตเพราะฉะนั้นจิตนี่แหละคิดนึกแล้วก็หายไปเกิดขึ้นมาหายไปหายไปไม่มีแก่มีสารไม่มีที่ตั้ง อยู่ไหนก็ได้จริงว่าไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาจะเรียกว่าสัตว์ก็ไม่ใช่ตัวตนหรือตนอะไรก็ไม่ใช่วาตตนก็ไม่มีถ้าไม่มีก็มีมีเพราะวามถือกลมยึดกลมถือไม่มีความม่ยึดไม่ดีจั่งว่าไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาใครก็ไม่ใช่คุณน้องคนนี้ก็ไม่ใช่อะไรทั้งวัดไม่ถูกไม่ใช่ทั้งนั้นแต่หากมีอยู่ อานั่นเรียกว่าจิตตารุปัสนาปฏิปทานเป็นปัญญาวิปัสนาส่วนหนึ่งข้อที่สังรวบรวมทั้งเวททั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งสามอย่างนี้แหละอย่างที่อธิบายมาแล้วนะันเรียกว่าธรรม ม่ใช่เป็นตนเป็นตัวเลยแค่ว่าเป็นตัวคือกายนี่ก็เป็นตัวเพราะความไปถือหรอเวทนาจิตก็เป็นตัวเพราะกลองไปถือหรอแล้วก็สลายดับไปอันนั้นทีธรรมาเนี่ยเรียกว่าธรรมท่านเรียกว่าธรรมนี่เป็นอนัตตา เป็นของไม่เพียงเป็นอนัตตาสเทธรรมานตาหาสาระนม่ได้อนัตตาเข้าใจของมีแต่ว่าไม่ของมีแต่ว่าไม่ม,ไม,มีสาระคือมันเกิดดับเกิดดับอย่างอธิบายเรี่ยกว่าอนัตตา ไม่ใช่ของไม่มีของไม่มีจะเรียกอนัตตาได้อย่างไรมันต้องมีสิมีแล้วจึงจึงเรียกมันไม่มีสาระจึงเรียกว่าอนัตตาธรรมะตอนนี้นี่ของลึกซึ้งละเอียดหน่อยแต่หากว่าเราตั้งใจที่จะน,นาง ทาในที่อธิบายมันนี่เขออไาไม่ละเอียดไม่ลึกซึออ้งเลยจึงให้ตั้งสติตัวเดียวนี่แหละสติประฐานตัวเดียวนี่แหละกำหนดกายกำหนดเวทนากำหนดกิจธรรมอยู่ไหนอยู่ไหนก็เอาเถอะถ้ามีสติอยู่แล้วเป็นอะไรใช้ได้ สติตัวหนึ่งคิดตัวหนึ่งสตินะั้นเป็นผู้รู้ตัวรู้สึกอยู่เสมอรู้สึกเนี่ยรู้รู้สึกอะไรรู้สึกคงคิดตรงนี้กันคิดนั่แหละรู้สึกคิดนั่แหละถ้ารู้สึกอย่างนี้แล้วเป็นอนุาภาวนาอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนอิิย,ยาบถใดแหล่งไม่ไม่ขาดเพราะจากภาวนาเพราะภาวนา,วนาก็ไม่ใช่อื่นใครอะไรหรอกคืออบรมใจสติอบรมสตินั่นเองสติให้เห็นใจนั่นเองภาวนาไม่ใช่ไปนอกฟ้าเนื้อไ้นอกฟ้าออกไปดินที่ไหนหรอก น่านาทุ่งนี้แหละทกา,ายที้เวลาจิตธรรมนี่แหละให้เห็นสติให้รู้ตัวจิตทุกเยายบทไม่มีเวลาบางคนบอกว่าไม่มีเวลาจะเอาเวลาไหนคับเราไม่เอาเวลาเวลาที่พี่เจรณาอยู่นะจะไปเอา ไปไว้ที่ไหนเวลานะั้นไปไว้ที่ไหนไปยุ่งอยู่นะหน่อยยุ่งกับสติคีบคุมอยู่นัหน,น่อสิไปไว้กับการทํางานก็สตินะั่นสิคุมการทำงานไปไว้ไหนเที่ยวไม่มีเวลาถ้าม,มีเวลาเมื่อก่อนคนเราน่นะถ้ามันมีเวลากระมาณคนตายแล้วึงไม่มีเวลา คนยังมีอยู่ชีวิตยอยู่กับเวลาละทีควาคิดคงน,นึกอะไรนั่นนาจิตเวลานึ่งทีิคุมเวลานลึ่นทีแค่ให้สุขสบายแค่ก่อนยังค่อยภาวนาสุขสบายแล้วไม่ต้องเลยไม่มิงไม่พิจณา,าอะไรมันก็ไม่เป็นเพราะว่านานสมันไม่สุขไม่สบายอะ,นะ่ย มันวุ่นวายยุ่งอะนะนจึงค่อยตั้งสติพิจา,ารณาเปนเราประมาทเมื่อสบายแล้วลืมดประมาทลืมหมดไม่คิดนึกถึงเรื่องจิตไม่คิดถึงเรื่องจิตของเรามันย่งยุ่งอยู่โอ้ตัวยุ่งอย่นั่นละเลึกได้ เลือกสติตรงนั้นได้เอาไปตั้งไว้ตรงยุ่งน,นั่นะให้เห็นความยุ่งอยู่ตลอดเวลามันยุ่งอะไรจะให้เพราะนั้นเหี่อยู่ทุกเมื่อแล้วจะรูดต้นตอของความยุ่งแล้วจะปลดเปลื้องความยุ่งนั้นได้ถ้ายุ่งแล้วไม่ปลดเปลื้องมันก็ยุ่งล้ำไป สติมีแต่ว่าไม่ใช่ฉะนั้นเนี่ยสติมีไม่ใช่อธิบายทั้งเรื่องสติประธาน